แอดไม่ให้ตั้งตัวเลยแอด
เฮ้ย
ไม่ให้ตั้งตัวเลยอ่ะ
ออมใช่ปะเนี่ย
ใช่ค่ะโอ้แอดเพิ่งทาครีมอะไรเสร็จเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหเราทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
เสร็จแล้วเหรอเสร็จไวจังเลย
อาบน้ำใช่ไหมอาบ
<laughs> หยอกหยอกเอาแล้วอยู่กับใครฮะเนี่ยออม
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอออม
เหงาสิแอด
โสดนานยังเนี่ยโสดนานยังเนี่ยออมไหนบอกเราโสดเหรอใช่เหรอเราโสดเหรอออม
ทำไมยังไม่สนขึ้นกล้องไม่ได้หรอ
ก็ขึ้นได้ไงขึ้นแอดก็ได้ออม
แอดจะอีแอด
เฮ้ยออมน่ารักนะเนี่ยเฮ้ยปกติได้ยินแต่เสียงเออเห็นหน้าวันนี้น่ารักนะเนี่ย
ใช่หรอไม่น่าใช่มั้ง
ใช่ใช่
แอดเพิ่งทาครีมเสร็จเลยอ่ะเขิน
โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บนึงตั้งกล้องใหม่ก่อน
หน้าสดเลย
ทำไมฮะ
เขินไงแอดไม่ค่อยโชว์หน้าสดใครเท่าไหร่
คืออันนี้เราเพิ่งมาขึ้นกล้องกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยครั้งแรกด้วยออมคืออยากได้เพิ่มหรือว่ายังไงฮะออมหรือว่า
เปล่า
<laughs> คือโสดใช่ไหมโสดโสดหรือว่ามีแฟนแล้ว
ก็เหงา เอางี้แอดมีก็เหมือนไม่มี
อ๋อมีก็เหมือนไม่มีก็คือเหมือนแฟนไม่สนใจใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
เหงาอ่ะ
โอ้ถ้าเหงาก็ทักมาหาแอดได้แอดบ้างตลอด
แอดเยอะแล้วอ่ะ
<laughs> เยอะอะไรก็มีแต่ลูกเพจนี่แหละ
ตอบไม่ทันก่อนนะตอบไม่ทันก่อนนะ
เอางี้ก่อนออมแนะนำตัวก่อนออมอายุเท่าไหร่นะ
20ค่ะ
20อยู่จังหวัดไหนเนี่ยยะลาใช่ปะเอ้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อยะลายะลาเออเออออมใช้เน็ตอะไรเนี่ยทำไมมัน delay หน่อยได้ใช้เน็ตทรูป่ะ
วันดูคอค่ะ
อ๋อวันทูคออย่าไปใช้ทรูนะโอ้โหทรูกากมากเลยช่วงนี้ <laughs> ได้ไงมัน
ไม่เคยใช้อ่ะแอด
อ๋อโอเคแล้วปกติใช้ถุงปะปกติใช้ถุงป่ะ
ใช่ยังอ่ะ ชอบสุด
ชอบสดมากกว่า <laughs> โอ้คือตอนนี้เราอายุ20เองตอนนี้เราเรียนหรือว่าเราทำงานวะเนี่ย
เรียนค่ะแอด
เรียนอะไรครับแนะนำตัวหน่อย
เป็นเด็กบัญชีนะคะ
โอ้สาวบัญชีโอ้โหอันนี้ปีไหนล่ะครับปีสองเหรอ
ทำไมอ่ะแอดทำไมอ่ะเด็กบัญชีทำไมอ่ะ
ปี โอ้เขาบอกว่าโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยฮิตมากเนี่ยสาวบัญชีแต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เป็นยังไงเด็ดเหมือนเมื่อก่อนไหมสาวบัญชีเนี่ย
ไม่รู้สิต้องลองอ่ะแอด
เฮ้ย <laughs> อุ้ยอยากลองอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออโอเคโอ้โหโอเคโอเคมีคนโทรมาโทษทีเด็กโทรมาเด็กโทรมาอ่ะโอเค
ล อง อืม
ก็โสดอ่ะโสดมานานยังก็แล้วกันเพราะว่าเราบอกว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีเขาไม่สนใจมานานแล้วยัง
3 เดือนแอด
3 เดือนไม่นานนะโอ้
วันนี้เพิ่งครบรอบด้วยนะจริง
แล้วถามครบรอบ3 เดือนอ๋อ3 เดือนเขาก็เรียกว่าครบรอบเลยไม่ใช่เป็นปีเหรอถึงจะครบได้หรือว่าเขาแบบเรียกเดือนต่อเดือนเลยครับครบรอบเนี่ย
ๆมันก็ต้องนั้นแหละแอด
ได้เหรอ โอ้ยเอาครบรอบทุกวันเลยได้ป่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะแหม
ขี้เกียจนับแบบนั้นมันถี่เกิน
เฮ้ยเราสักอะไรเนี่ยออมเราสักอะไรฮะเนี่ยขอดูได้ป่ะ
สักกุหลาบ
ฮะ
กุหลาบค่ะ
กุหลาบโอ้ยสักลงไปขนาดไหนเนี่ยทำไมเห็นแค่นี้เองสักเนี่ยเขาต้องให้แบบให้ดูเต็มๆดีสักอ่ะไม่ใช่ให้ดูแค่นั้น
จะดีเหรอ
เอานิดนึงได้ไหมมันโอ้โห ยนิดนึงได้ไหมคืออ๋อโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
มัน ยังยังยังไม่ถึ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 ง
อ๋อยัง ยัง ยังไม่ถึงโอ้ยโอ้ยอ๋อพอพอพอไม่ต้องไปไม่ต้องไปโอ้ยตาย โอ้
มันไม่ถึงไม่ถึง
ย อ๋อมตายแล้ว
ไม่ถึงแอดก็ถูก
ไม่ถึงจริง เมื่อกี้อะไรโผล่มานิดนึงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อดอกกุหลาบเราสักลงไปถึงข้างล่างไหมแบบก้านมันอยู่ข้างล่างไหมหรือว่าไงหรือว่าแค่ดอก
มีแต่ดอก
อ๋อดอก <laughs> หยอกหยอก โอ้โห อ่ะถามหน่อยก็แล้วกันออมเรามีแฟนมาแล้วกี่คนเนี่ยหน้าตาอย่างนี้
ที่แฟนน่ะเหรอ
ที่นับเป็นแฟนจริงๆคนแอบแซบที่เราเคยโทรมาเล่าแอบแซบคนคุยรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่นับนะได้กันเฉยๆอย่างเงี้ยเอาคบเป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แฟนถ้านับเป็นแฟนเลยก็เกือบ10แล้ว
คบกันคือแสดงว่าเราคบกันไม่นานเนี่ยเราเลิกกันทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
ถ้า มากสุดเหรอถ้าครบมากสุดก็ประมาณ4 ปี 4 เดือนมากสุด
สี่ปีสี่คนคนไหนคนแรกอ๋อหรือว่าคนคนไหน
คนก่อนหน้าก่อนหน้าคนนี้
อ๋อแล้วคนแรกอ่ะเรามีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ๊ะมันจะแก่แดดไปไหมอ่ะเออ้
โอ ยมันไม่แก่หรอกบอกมาเลยอายุเท่าไหร่มีแฟนมีแฟน
ประมาณมหนึ่งมสองนี่แหละ
คนแรก อูธรรมดาแล้วมหนึ่งขึ้นมหนึ่งใหม่ๆไปเจอรุ่นพี่โอ้ยเดินจับมือกันเราก็อยากมีแฟนบ้างคือสมัยบางทีเราคำว่าแฟนสมัยก่อนมันอาจจะแบบแค่ฮิตฮิตอะไรอย่างงี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นแฟนจริงๆจังๆไงเออโอ้โหตั้งแต่มหนึ่งมสองใช่ป่ะ
จริงเหรอ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อือหือแล้วโดนเลยไหมครั้งแรกเลยไหมคนแรก
ยังแอดเพิ่งจะมาโดนตอนมสองมสามแล้วมั้ง
อ๋อโดนมสองมสามก็คือคนแรกนี่ไม่โดนใช่ป่ะแสดงว่าคบกันเฉยๆอืม
ไม่โดน คนแรกไม่โดนไม่โดนจะบอกว่าเออมันมีเรื่องเล่าแหละแต่ให้เราแล้วกันแอด
เอาอยากฟังอ่ะเป็นยังไงเรื่องเล่าเราเป็นยังไงมันมีอะไรฮะอยากฟังมากเลยอ่ะ
มันเป็นตอนเปิดซิงครั้งแรกเลย
เปิดซิงครั้งแรกตอนมสองมสามเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเล่าสักนิดหน่อยได้ไหมอ่ะจะได้แบบทำความรู้จักกันหน่อยว่าเอ้ยออมโดนเปิดซิงครั้งแรกไปทำอะไรทำไมมันถึงได้แบบไปโดนเปิดซิงหรือว่าเราไปยั่วเขาหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ไม่แอดมันเป็นความแบบอ้องของเราล้วนๆเลยความโง่ล้วนๆเลยแอดจริงๆ
ความโง่เหรอ
โดนหลอกง่ายมาก
โดนหลอกง่ายคือผู้ชายเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำหมดอย่างงี้เหรอ
ใช่ จะบอกว่าที่เปิดซิงอ่ะไม่ใช่แฟนนะ
อืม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 
เป็นเพื่อนสนิทของแฟน
เป็นเพื่อนสนิทของแฟนโอ้โหแล้วทำยังไงเล่าให้ฟังหน่อยอยากฟังอ่ะ
ใช่ ก็คือวันนั้นอะแบบช่วงเช้าใช่ไหมออมอาจจะไปหาแฟนแบบนัดไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยด้วยกันแล้วถึงอย่างเนี้ยมันถึงเวลาที่ว่าแฟนเออไปเรียน
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยเพื่อนแฟนอะมีไลน์ออมได้ไงไม่รู้แล้วนางก็ทักมาว่าเออเนี่ยแฟนน้องอยู่ตรงนี้นะจะมาหาไหมเราบอกเอ้าไหนว่าไปเรียนไงบอกเราว่าไปเรียน
เออ เออ อืม
บอกเนี่ยมันอยู่นี่จะมาเปล่าอ๋อโอเคเดี๋ยวไปก็ได้ไปหาไปอะไรอย่างเงี้ยไปกินของอะไรกัน
อืม
สรุปคือไปถึงไม่เจอแฟนแต่เจอเพื่อนนาง
เอาแสดงว่าเพื่อนของแฟนเขาจริงๆแล้วแฟนเราไม่ได้อยู่ด้วยเอาแล้วเราทำยังไงทีนี้เรากลับเลยไหมหรือว่าเอ้ยทำไมเธอโกหกเรา
ใช่ ตอนนั้นอะเอะใจ เอะใจว่าเอ้าแล้วไหนพี่เขาอยู่ไหนอ่ะเขาบอกเดี๋ยวพี่ตามมา
เออ โอ
แล้วมันเป็นเหมือ้นแบบเป็นสนามปิงปองอะแอดแล้วคือข้างล่างมันจะมีห้องว่างอยู่ห้องนึง
เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยพี่เขาก็บอกเดินตามมาเดี๋ยวมันก็ตามมาเองแหละอะไรอย่างนี้
เออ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 
อันนี้ก็แบบเออตามพี่เขาไป
อืม
บอกน้องรอในห้องนี้นะเดี๋ยวแฟนน้องก็มาเออแล้วก็เข้าไปถึงก็ไม่เป็นอะไรมันเป็นห้องแบบโล่งๆเปล่าๆเลย
อืม เออ
แล้วพี่เขาก็ล็อกห้องเออ
เฮ้ยแล้วเราทำไงทีเนี้ยมันมืดไหมในห้องมืดไหม
ไม่ตอนกลางวันแอดแล้วเราก็ตกใจแบบพี่ล็อกห้องทำไมอ่ะเออแบบเออน้องขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้อะไรวะเออ อะไรวะก็
เฮ้ย
งงไงตอนแรกไม่เคยอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆว่ะนางอ่ะก็ถอดเสื้อ
อืม
แอดแล้วมันขาวมันเห็นซิกแพคแน่นมากแบบคือพี่เขาหล่อด้วยแหละอืม
โอ้ ย <laughs> เดี๋ยวคือเราไม่ ขัดขืนเหรอเอ้ยแล้วแฟนเราไปไหนเราอะไรเราไม่เลยเหรอ
ตอนแรกก็แบบก็เอะใจก็แบบเฮ้ยพี่ไม่ดีแต่คือเห็นซิกแพคอะแอดเข้าใจไหมซิกแพคก็คือขาวพี่เขาหล่อคือแบบ ก็คือลืมแฟนไปเลยตอนนั้นเออ
เออเออ
ลืมแฟนไปเลย
แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วถึงที่พอนางถอดเสื้อของฉันปุ๊บก็แบบเอ้ยไม่ไหวแล้วอะเอ้ยมันไม่ไหวแล้วนะทำอะไรวะอะไรแบบนี้บอกพี่มันจะดีหรอ
อืม อืม
เออน่ะแฟนน้องไม่รู้หรอกเอ้ยเจ็บมันครั้งแรกของน้องนะเอาจริงๆพี่ทำเบาๆไม่เจ็บ
เออ อื
อืม
ม
แล้วนางก็เริ่มถอดกางเกงแต่ดีวันนั้นที่ออมใส่กระโปรงบังเอิญมากแอดใส่กระโปรงไป
โอ้ยถกง่ายด้วยกระโปรง
ใส่กระโปรงใช่แล้วคือนางก็ถอดหมดเลยถอดหมดแล้วถึงไงเนี่ยมันไม่มีที่นั่งไม่มีอะไรใช่ไหมแอนก็คือต้องยืนทำอ่ะ
อืม
คือออมพิงกำแพงเออแล้วนางก็
เออ ยังไงยังไงพิงกำแพงยังไงฮะ
พิงกำแพง
อ๋อคือไม่ได้นั่งใช่ไหมยืนพิงกำแพงหันหน้าออกจากกำแพงหรือว่าหันหน้าเข้าฮะ
หันหน้าออกหันหน้าเข้าหากันแบบเนี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ใช่แล้วคือนางก็แบบถอดกางเกงเราก็ถกอะไรอะไรเงี้ยนางก็ทำเองนะบอกว่าไม่เคยใช่ไหมไม่เคยเลยใช่ไหมบอกเพราะเราแบบทำอะไรไม่ถูกเลยแอดนางก็ทำเองบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองนางก็ทำเองหมดเลยทั้งดูดปากไซส์คออะไรทำเองหมดเลยอืม
เออเออ โอ้ ความรู้สึกมันเป็นยังไงถามหน่อยโอ้โหขนลุกไหมแบบว่ามันจั๊กจี้ไหมครั้งแรก
ตอนนั้นเนาะรู้สึกแบบงงงมากกว่าแอดงงงๆใช่งงงๆแล้วก็พอหลังจากที่แบบต่างคนต่างแยกย้ายใช่ไหมก็คือรู้สึกแบบมันเจ็บอืม
อ๋อ อ่า
มันเจ็บแต่มันก็งงนะแอด
เออเออเออ
มันแบบนั้นอะเออแล้วพอหลังจากนั้นใช่ไหมเหมือนแบบวันนี้นัดเสร็จแล้วแล้วพรุ่งเนี้ยนางทักมาอีก
เฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวย้อนกลับไปตอนที่แบบจังหวะที่เข้าครั้งแรกมันเข้าได้เลยหรือว่ามันค่อยๆเข้าหรือว่ามันต้องทำยังไงมันต้องเข้ายากดิครั้งแรกอ่ะ
มัน มัน ค่อย เจ็บมากมันเจ็บมาก
เออ
ใช่
ไม่มีเลือดใช่ไหม
มีค่ะแล้วพี่ก็ถามว่าพี่เชื่อแล้วว่าครั้งแรกจริงๆ
โอ้แล้วจะยังไงต่อวันต่อมาเขานัดอีกเหรอ
อืม นางก็ทักมาอย่างวันที่สองก็แบบเจอกันที่เดิมไหม
เอา
เออที่เดิมไหมนี่ก็โอเคว่างอยู่ไปเลยอะไรอย่างนี้เออ
โอ้ยตายอือหือเราไปง่ายคือตอนนั้นเราลืมแฟนเราไปแล้วใช่ป่ะ
ก็ไป ลืมไปเลยแอดลืมเลย
โอ้ตายตาย
ครั้งแรกก็คือแบบเจอไซส์ใหญ่แล้วอะแอดแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แล้วลืมแล้ว
โอ้ยเมื่อก่อนถ้าเราเด็กๆอยู่อาจจะแบบอาจจะไม่ใหญ่มากแต่เพียงแค่ว่าคือตอนเด็กไงอาจจะแบบบอกว่าใหญ่เอออาจจะเป็นไซส์ปกติอะไรเงี้ยอืม
เราอาจจะไม่รู้
โอ้โหพูดคือไม่ต้องถามไม่ต้องให้สัมภาษณ์ไม่ได้เรื่องเซ็กเนี่ยโอ้โหที่เท่าที่โทรมาเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหออมเอ้ย
ทำไมอะแอด
โอ้โหเล่าแต่ละเรื่องมีแต่เรื่องแบบเรื่องดีๆทั้งนั้นมีแต่คนชอบแล้วก็ยอ
อุ้ยแอดตัด Highlight ทุก Highlight เลยอะอืมทุกเรื่องเลยอะ
ดวิวดีด้วยนะออมนะออมโทรมาเล่าทีไรยอดวิวดีตลอดมันมีสักเรื่องที่แบบเราแบบยอดวิวพุ่งๆไหมแบบว่าจำได้ปะเคยมาดูไหม Highlight ที่แอร์ตัดให้
น่าจะไอช่วงแรกๆเลยอะแอดพวกแบบว่าไม่เสร็จแต่เสียวมากอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเออเออเออช่วงแรกๆที่โทรมาเล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมโอ้โหอย่างนี้ถ้าแบบเซ็กนี่ถามว่าสำคัญไหมแสดงว่าสำคัญมากเนาะสำหรับเราชีวิตคู่แน่นอน
ก่อนนอนอะไม่ต้องมีเออ
ทุกวันไหมสัปดาห์นึงทุกวันไหม
ทุกวัน
ไม่เว้นเลยเหรอฮะ
ยกเว้นเวลาเมนมา
อ๋อเราไม่เคยฝ่าไฟแดงใช่ไหมฮะ
เคยสิแอดก็เพิ่งเล่าไปวันนั้นไง
ก็นั่นไงฝ่าไฟแดงเออคือมันมีคนโทรมาฝ่าไฟแดงเยอะไงเออแต่อ้อมคือหนึ่งในนั้น
ใช่
<laughs> แต่หลังๆแล้วไม่ฝ่าแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวกลัวช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวโดนปรับเยอะไง
ใช่ใช่ไม่มีตังค์อยู่ตรงนี้
<laughs> โอ้โหถ้าอย่างนี้ออมชอบแบบว่านุ่มนวลหรือว่าแบบรุนแรงรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยชอบเซ็กแบบไหน
ถ้าเป็นแบบแรกแรกเริ่มอ่ะจะนุ่มนวลก่อนนุ่มนวลเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วหลังๆจะแบบเริ่มแบบรุนแรงขึ้นเรื่อย
เออ อืมรุนแรงในที่นี้มันมีระดับของมันต้องมีอุปกรณ์ไหม
ๆไม่ต้องก็ได้แอด
ไม่ต้องก็ได้แค่แบบ
ถ้าเอา ถ้ามันจะเหมือนแบบปกติใช่ไหมถ้าปกติเหมือนท่าหมาอะไรเงี้ยจะชอบแบบให้ดึงแขนให้ดึงอะไรแบบเนี้ย
รุน เออเออเออโอ
อืม ไม่ดึง้แขนชอบให้ตีชอบอะไรแบบเนี้ยเออ
กระชากอะไรอย่างเงี้ยกระชากก็พอแล้วอืม
ได้แบบนั้นได้เลยชอบ
โอ้ยแสดงว่าอุปกรณ์ก็ไม่จำเป็นมากเท่าไหร่เนอะจริงๆอยู่ที่ผู้ชายมากกว่าเขาจะเอาโดนใจหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่ใช่
มีสเปคไหมมีสเปคที่ชอบไหมเราชอบผู้ชายประมาณไหนเอาอย่างเช่นหุ่นรูปร่างเราอ่ะขอดูหุ่นเราหน่อยได้ไหม ยืนดู
อุ้ยจะดีเหรอแอ
ดีโอ้ ยืนดีเออโอ้ยออมโอ้ย
ที่เรา
เฮ้ยทำไมเฮ้ยเราสูงเท่าไหร่เนี่ยสูงหนักเท่าไหร่เราเป็นผู้หญิงสมส่วนมากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอสูง 155ค่ะน้ำหนัก48
เออ เฮ้ยเป็นผู้หญิงไม่สูงมากนี่ผู้หญิงแบบว่า
ตัวเล็ก
ตัวเล็กสเปคพี่ไงเออโอ้ย สักดอกกุหลาบด้วยแล้วมีสักอะไรตรงอื่นอีกไหม
ไม่มีค่ะ
อืม
จะไปเพิ่มอยู่แอจะไปเพิ่มอยู่
ข้างล่างไม่ได้สักผีเสื้ออะไรวะ
ไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อไม่มีแม้จะว่าจะขอดูซะหน่อย
ไม่มีแอ ใจเย็น
เดียวโอ้อยากดูดอกกุหลาบเต็มๆยังเลยมันเป็นยังไงเนี่ย
แต่ว่าส่วนมากที่ว่าตามจากเพจแอดไปใช่ไหมชอบแบบมาถามว่าเออสัดส่วนเท่าไหร่อะไรแบบนี้
อืม อ๋อส่วนมากถามสัดส่วนกันคือโอ้โห
ส่วนมาก
แล้วสเปคผู้ชายอ่ะผู้ชายชอบผู้ชายอวบๆผอมๆหรือว่าชอบผู้ชายหุ่นแบบไหนสเปคเรา
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะชอบแบบมีซิกพงซิกแพคอะไรแบบนี้แต่คือเดี๋ยวนี้คือแบบมีแฟนแบบหุ่นหมีไงแอด
อืม เอ้ยหุ่นหมีมันหุ่นหมีเนี่ยหนักประมาณไหนไม่เกินเท่าไหร่ดีกว่าหุ่นหมีเนี่ยสัก80ได้ปะ
ตอนนี้ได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 ้ไม่เกิน
เฮ้ย โอ้เป็นผู้หญิงโอ้โห ทำไมมันมีอะไรดีถามจริงผู้ชายแบบว่าอวบๆขอข้อดีของเขาหน่อยคิดว่าแบบ ที่เราคบมาที่เราแบบว่าไอ้นี่มาลองบอกข้อดีของเขาหน่อยดิเผื่อแบบผู้หญิงหลายๆคนเอ้ยยัง
มัน อุ่นไงแบบมัน
อ่ะ
เต็มไม้เต็มมือแอดเวลาขึ้นอะไรเงี้ยคือมันจับได้แบบเต็มที่ไง
อ๋อแล้วมีอะไรดีกว่านี้อีกไหมเขาแบบมีอะไรเด็ดๆกว่านี้อีกกอดอุ่นอย่างเงี้ยนะจะเข้าหน้าหนาวด้วย
ยังไง กอดอุ่นมากกอดอุ่นอุ่นมากให้ผ้าห่มไปเลย
ผู้ชายอบอวบหุ่นหมีเนี่ยส่วนมากที่เจอมาเสร็จไวปะ
ไม่นะคนนี้ไม่นะ
เหรอเอ้ย
คนนี้เสร็จนั้นเสร็จนั้นเดี๋ยวยิ่งกินยาแอดไปโอ้เอาจริง้
โอ ยเพีย <laughs> โอ้ยอยากเพียกับน้องออมจังเลยอะตอนนี้อะ
มาสิแอดมาเร็วมามามา
เฮ้ย
แอดมาเร็ว
ฉีดวัคซีนแล้วนะ2 เข็มแล้วด้วยเดี๋ยวบินไปหาเลยภูเก็ตใช่ไหมเดี๋ยวไปลงภูเก็ตลงหาดใหญ่
ที่ไหนก่อนแอดที่ไหนก่อน
ต้องเวลาถ้าบินไปเนี่ยบินไปต้องไปลงไหนหาดใหญ่ภูเก็ต
มาหาดใหญ่ก็ได้แล้วก็ลงมาเบตงเลย
อ๋อ
หาดใหญ่
อ๋อเรายะลาคือล่างสุดเลยเนาะ
ติดมาเลเลยเหรอแอด
เออ เออเออเออแล้วพูดรูปพูดเขมรได้ไหมพูดเขมรได้ไหม
ใจเย็นนะแอด
อืมเอา
ใจเย็น
ประเทศเพื่อนบ้านไงเราพูดไม่เป็นเหรอแบบภาษา
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ขนาดพูดใต้ยังพูดไม่ได้เลยแอด
เอาเป็นคนใต้พูดใต้ไม่ได้ได้ยังไงเนี่ยเดียวนะ
ไม่เคยเจอหรอไม่เคยเจอหรอ
เป็นคนใต้แต่พูดใต้ไม่ได้
ใช่
เราอยู่ใต้มาตลอดหรือว่าเรา
แปลกไหมล่ะ ตั้งแต่เกิด
อืมก็พูด
แต่คือที่บ้านไม่พูดใต้ไงแอด
อ๋อปกติพูดแต่บนใช่ป่ะบนเนี่ยพูดบน <laughs> โอ้ยตายแล้วอ่ะนิสัยผู้ชายชอบผู้ชายนิสัยยังไงอะ
หมายถึงเรื่องอะไรอะเรื่อง
นิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยอยากได้ผู้ชายที่เขาจะไปจีบเราอย่างเงี้ยสเปคเราก็คือนิสัยผู้ชาย อบอุ่นไหมชอบผู้ชายเอาใจไหมชอบผู้ชายแบบไหนอะไรยังไงฮะ
ชอบอยู่แล้วแอดชอบอยู่แล้วผู้ชายที่แบบเอาใจเก่งอะไรแบบเนี้ยอืมต้องเอาเก่งด้วยนะเอาต้องเอาเก่งนะ
อืม จริงป่ะ
ต้องเอาเก่งนะคะเพราะออมต้องเอาทุกคืนเนาะก่อนนอน
โอ้ยอย่างนี้โอ้โห อย่างนี้แบบแอดไม่อวบนี่ไม่ใช่สเปคนี่ไม่ได้ใช่ปะเนี่ย
ขนาดเท่าไหร่ก่อนแอดอะสูงเท่าไหร่ก่อน
นะสูงเท่าไหร่ก่อนสูงเท่าไหร่สูง170ครับแล้วก็หนักประมาณ65ฮะหนัก 65 โอ้โห
แอด สูงเท่าไหร่แอด 52 54 56สูงเท่าไหร่คะ
อ่ะ53ก็แล้วกันกลางๆอ่ะ53ก็แล้วกัน
ก็ได้
ได้ไหม
ก็ได้
จริงๆแอดก็ไม่ได้ใหญ่หรอกแอดชอบเลีย
ไหนเขาดูหน่อย
แอดชอบเลียมากกว่า ชอบผู้ชายเลียเก่งปะถามจริง
ชอบสิแอดใครไม่ชอบบ้างมีไม่มีผู้หญิงไหนที่ไม่ชอบหรอกแอดจริง
แล้วเราใช้ลิ้นเก่งไหมขอดูลิ้นหน่อยได้ไหม
ๆไม่อยากเจอนั้นเลยอ่ะแอด
เอ้ยอยากเห็นอยากรู้ว่าน้องออมนี่ที่โอ้ย เฮ้ยเราทำไมน่ารักจังเลยเราโหเราไม่มีแฟนได้ไงวะโอ้ยเรารอดไม่ได้ไงเนี่ยแ
ต้องบอกว่ามีแต่ถูกใจสิเออ
ล้วที่แบบมาเม้นมาอะไรลูกเพจแอดเนี่ยได้มีคนแบบทักไปจีบ ทักไปอะไรบ้างไหมทักไปทำความรู้จัก
เยอะมากเยอะ
เยอะเลยเหรอ อุ้ยขนาดยังไม่ขึ้นรายการนะเนี่ยยังไม่ได้เปิดวาร์ปเลยนะเนี่ยโอ้โห
เลย เยอะเลย
คือตอนนี้อยากเปิดวาร์ปมากเลยตอนนี้ <laughs> เรามีข้อดีที่แบบผู้ชายแบบว่าเอ้ยถ้าจีบน้องออมเนี่ยเอ้ยมีอะไรมัดใจผู้ชายได้บ้างฮะมีอะไรที่ว่าคิดว่านอกจากเรื่องเซ็กแล้วอ่ะมีคิด
อมเก่ง
อะไรนะ
อมเก่ง
บอกกันดิพูดไม่ขาดคำบอกว่านอกจากถ้านอกจากเรื่องเซ็กรู้แล้วเออเราอะเซ็กเราเต็มที่สำหรับชีวิตคู่แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นล่ะเรื่องการเรื่องงานหรือว่าเรื่อง การใช้ชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรข้อดีที่คิดว่าแบบมัดใจเขาได้
ออมได้หมดเลยนะจริงๆงานโรงงานบ้านอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ทำกับข้าวได้ไหมกับข้าว
ได้ งานบ้านก็ได้ได้หมดเลย
อืม อืม อ๋อ
หาเห็นไหมหาเงินก็หาได้ค่ะของเก่งนะคะทุกคน
ผัดกะเพราปลากระป๋องได้ไหม
ได
อยากกิ้นอ่ะโอ้โห
ของอันนี้ประจำเลยแอปจริง
ของชอบใช่ของชอบมากผัดกะเพราน้องออมได้ปะ
ๆทำกินเป็นอะไรนะ
ผัดกะเพราน้องออมได้ปะอ๋อ โอ้โหเฮ้ยอยากเห็นหุ่นเต็มเต็มมากแบบ
ทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้โหแต่ว่าเราอยู่ที่แคบๆแล้วเนี่ยเรา อยู่คนเดียวจริงปะเนี่ย
ไม่ ออกตั้งแบบนี้ไง
อ๋อเออโอ้โหไอ้นมได้ทำไหมเนี่ยนมทำมะไม่ได้ทำ
ตั้งก็ เอ๊ะอายุแค่นี้เอาเงินไหนไปทำก่อน
โอ้ยนมเท่าไหร่ฮะ34 36
ทำไมมีแต่คนแบบว่าเออนมต้องใหญ่แน่เลยแบบนี้อ่ะมันไม่ใช่นะ
เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ3-4ละมั้ง
เออพอดีนะผู้หญิงประมาณนี้โอ้ยไม่ต้องทำหรอกธรรมชาติเขาบอกว่าผู้หญิงทำนมเนี่ยเวลาแบบโดนเลียมันจะไม่ค่อยรู้สึกเหมือนแบบเส้นประสาทตรงนั้นมันจะหายไปเลยปะอันนี้ไม่รู้ว่ะ
อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อันนี้เราเคยศึกษามาก่อนไหม
ไม่รู้อ่ะแอดอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ชอบธรรมชาติมากกว่า
อืม อ๋อ เฮ้ยอ่ะโอเคแล้วคิดว่าตัวเองมีข้อเสียอะไรบ้างที่แบบว่าเขาต้องรับเราได้นะถ้ามาคบกัน
ออมขี้วีนออมงี่เง่าจริงๆ
ธรรมดา
ถ้ามีแฟนอะไรเงี้ย
ผู้หญิงงี่เง่าเป็นเรื่องธรรมดาจริงผู้หญิง
จริงเหรอ ไม่กลัวผู้ชายแบบเฮ้ยรำคาญเหรออะไรแบบนี้ไง
เดี๋ยวจับลากขึ้นเตียงอะไรผู้หญิงงี่เง่ามาสิเออ
มาสิมาสิไม่รู้ใครจะนั้นกว่ากันเอาสิ
เอาสิปกติชอบขึ้นปะหรือว่าให้ผู้ชายขึ้นให้
ชอบขึ้นเองค่ะชอบคุมเกม
โอ้ ยอยากโดนน้องออมขึ้นจังเลยอ่ะ
จริงผู้ชายไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะนอนเฉยๆออนทำเอง
จริงป่ะเฮ้ย
จริง
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอฮะ
ๆออน ทำเองเลยจริง
อ๋อมันเป็นยังไงทำเอง มันจะเสร็จตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยหรอหรือว่าไง
ๆใช่ใช่เราคุมเกมเองไงแอด
น้องออมโอ้โหแล้วต่อไปเนี่ยถ้าโทรมาเล่านี่ต่อไปต้องโทรมาเปิดกล้องเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังอีกปะเนี่ยได้ปะไหนๆก็ได้เปิดกล้องแล้วไง
ทำไมอ่ะ อยากอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็อยากอย่างนั้นอยู่แล้วโอ้โหจริงๆเอ้ยไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวจินตนาการเราก็ได้เพราะว่าเราแอดทั้งลูกเพจจินตนาการเก่งอยู่แล้วไง
จินตนาการเลิศ
อ่ะโอเคโอ้โหมีคนอยากได้วาร์ปแล้วอ่ะ อยากจีบเนี่ยมีคนอยากจีบอยากทักไปทางไหนได้บ้างมีไลน์เฟซ IG ทวิตอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยาก เปิดวาร์ปอ่ะ
ส่วนมากออมจะเล่นเฟซมากกว่าค่ะทุกคน
ชื่อเฟซว่าอะไรครับน้องออม
นี่เลย AOM นะคะแล้วก็ NATCHAYA
ขออนุญาตแคปมาได้ไหมแคปมาแล้วส่งมาตอนนี้เลยเดี๋ยวเอาขึ้นให้ทุกคนได้ดูเลยได้ป่ะ
ว้ายดังเลยอ่ะ
ดังเลยสิโอ้ยน้องออมครับผมให้
ทุกคน เขินอ่ะ
ไม่ต้องเขินหรอกฮะน้องออมมีอะไรอยากโปรโมทอะไรเพิ่มมาเนี่ยอยากแบบเอ้ยเผื่อหรือว่าอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ทักไปเลยดีกว่า
ทักมาเลยค่ะทุกคนทักมาเลย
ส่งมายังส่งมาแล้วนี่ไงโอเค อันนี้คือเฟซนี่ก็คือสามารถทักไปจีบทักไปแบบอะไรได้หมดเลยใช่ไหมส่งนู่นส่งนี่ไปได้ปะ
ได้ได้ได้
โอ้โห
เอาไม่ติดอยู่แล้ว
น้องออมนะครับผมนัทชยานะฮะอยู่เบตอง
เบตงแอดเบตงใจเย็น
อยู่ยะลา อยู่ยะลานะครับผมก็โอ้โหน้องออมน่ารักนะตั้งแต่แบบเราแบบโทรมาเล่าเรื่องด้วยกันแบบเป็นคนแบบว่า friendly เป็นคน friendly แล้วแบบ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกไงเราแบบศุกร์เสาร์ก่อน
วันศุกร์โทรมาเล่าได้ไหมวันศุกร์
อยากฟังเหรอ
โอเครอวันศุกร์ดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะน้อยใจเอาเนาะ
แอดมาเต็มเลย
จริงเหรอ
แอดมาเต็มเลยแอด
เดี๋ยวจริงปะเนี่ยเฮ้ยลูกเพจใจเย็น
จริง
เฮ้ยลูกเพจใจเย็นครับ
ๆใจเย็นนะทุกคน
เอ๊ะเราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
เป็นแล้วค่ะ
อ๋อ
เป็นมากกว่าได้ไหมอ่ะ
แล้วได้ปะล่ะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ปะล่ะ
ก็ได้ไหมล่ะ
แล้วได้ปะล่ะสักทีได้ปะล่ะ
หลายๆทีไม่ได้หรอ
โอ้ย <laughs> มันต้องหลายๆทีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าทีเดียวมันจะเสร็จไวไง
มารัวๆเลยอ่ะ
โทรศัพท์ค้างยังฮะเนี่ยค้างยัง
ยังไหวอยู่
อ๋อยังไหวนะตอนนี้อารมณ์แอดค้างนะตอนนี้โอ้โหแอดไปเต็มเลยใช่ปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
น้องออมนะครับผมน่ารักมากนะ friendly ก็แล้วกันถ้าใครอยากรู้จักก็สามารถ add ไปจีบ add ไปนู่นนี่นั่นได้หมดนะฮะก็ถูกใจไม่ถูกใจก็อยู่ที่น้องออมนะจะคุยต่อหรือว่าจะ เห็นผู้สนับสนุนแอดไหมคนชื่ออาร์มอ่ะเด็กเมื่อวานซืนอ่ะ
พี่เขา
ฮะ
ชอบพี่เขา
ชอบแล้วเขาก็ชอบเราด้วยนะเอาไหมอย่างนี้สเปคเราได้ไหมแต่ว่าเอ้ยเขาผอมนะเขาเป็นคนแบบติดเต๊ดอะไรอย่างเงี้ย
160ไม่ใช่เหรอ
ไม่เขาหนักไม่เท่าไหร่เองเขาไม่ถึง80ไงได้ปะ
ได้
อ๋อ
พี่อาร์มดูอยู่ไหมหนูดูตลอดนะเฟซพี่อะ story พี่อะ
โอ้ยเอาแล้วเอาอาร์มอยู่ไหนเนี่ยอาร์มอยู่นี่ป่ะ โอ้โหก็ ถามก่อนได้ไหมก่อนหน้านี้ก่อนที่จะแจกเมื่อกี้อาร์มได้ทักไปก่อนหน้านี้ไหมหรือว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอ้โหอาร์มรอด
แต่ว่ารู้สึกพี่เขาเพิ่ง add มาวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นี้แหละพี่เขา add มา
เอ้ยมีคนบอกว่าไม่ทันด้วยอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะผมให้อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะเฟซน้องออมนะครับผมอ่ะออมนัทชยานะครับทักไปได้เลยนะฮะรูปโปก็คือยืนแหม ยืนแบบ
ยืนข้าวไหม
ยืนหน้าโดนมากหน้าโดนมากครับ โอเคประมาณนี้กันแล้วกันนะฮะน้องออม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะที่มาร่วมรายการกับแอนนะครับไว้แบบวันศุกร์โทรมาเล่าเรื่องอีกนะสายแรกเลยโอเคสวัสดีครับขอดูบรรยากาศในห้องหน่อยได้ไหมโอ้โหมีไฟแสงสีด้วยขอดูบรรยากาศในห้องหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยมองใครมองใครเมื่อกี้มองใครฮะ
ได้ สวัสดีค่ะ จะดูอะไร ไป
เอาดีๆ อุ้ย
นี่จัดที่ร้านรั้วนะเอาจริง
อุ้ยคิตตี้ด้วยอ่ะอุ้ยโอ้โห
ๆจัดที่นอนรอแล้วเนี่ย
ที่นอนเราไม่มีเตียงใช่ไหมแบบว่าติดกับพื้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ไม่ชอบเสียงไอ้ตัวมันเสียงดัง
เสียงดังถึงเตียงจะดีขนาดไหนราคาแพงขนาดไหนแหมถ้าโดนเข้าไปมันก็โยกเยกโยกเยกได้เหมือนกันโอเคขอบคุณมากครับออมที่มาร่วมรายการกับแอดนะฮะโอเคนะ ครับผมสวัสดีครับ
ดีค่ะ